จะเป็นส่วนราชการหรือว่าภาคเอกชนนะครับ รวมทั้ง สื่อมวลชน ที่จะมองเห็นชาติไทยร่วมกันว่าเอ๊ะ ชาติ มองเห็นถึงว่า เราได้ทอดทิ้งธงชาติผืนนี้หรือไม่ ร่างกาย ของประชาชนของไทยหรือเปล่าเขารู้จักเพลงชาติเพลงนี้ไหม ดังนั้นการที่ขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมแรงร่วมใจกันตรงนี้ อยากจะเห็นสิ่งต่างๆที่เขาจะสะท้อนให้เราว่าบทประพันธ์ที่สะท้อนเข้าไปในจิตใจในส่วนอาจจะมีเรื่องอะไรที่จะสอบถามมีการติดต่อประสานงานเห็นว่าตอนแรกก็จะเข้ามานะครับ
อยากจะขอความคิดเห็นอีกท่านหนึ่งนะครับ ผ่านครับขอความกรุณาได้
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบ ถ้ามีอะไรให้ผม รับใช้เพื่อให้ทุกอย่างเป็นที่เติมเต็มนะผมยินดี สังคมเรามันเวิ้งว้างมันเคว้งคว้าง ที่จะเยียวยาถ้าไม่ใช้เรื่อง ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทย น้ำตาแทบจะไหลสงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจลงโบกสะบัด อย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวล อนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา
เราอยากให้เพลงนี้มันดังไปสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าเราอยากให้เสียงนี้มันสะท้อนไปถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตบมือครับ ครับก็ เชิญชมทางทีวีแล้วก็ทาง สื่อมวลชนต่อไปนะครับว่ามันจะขยายได้ไปขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ผมคิดว่าอย่างน้อย พวกเราก็ได้ฉุกคิดว่าเพลงชาติธงชาติไทยของเรานั้น บรรพบุรุษเขาได้รักษามาจนถึงปัจจุบันเราต้องรักษาต่อไปครับเราต้องทำให้ดีกว่านี้เราต้องสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นดีกว่านี้นะครับเราจะรักกันเราจะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติครับ